โอ้ โอ้ปลาตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องซ้ำฝ่ามือเลย ตัวนี้ โอ้โหแบบนี้แหละที่เราต้องการเนาะ
มื้อนี้สิพามาเก็บหมากเล่นที่กำลังสุกอยู่เต็มสวน นี่ อู้แดงเต็มต้นเลย สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องโตเกียวสิมาเก็บหมากเล่น โอ้โห งามขนาด นี่กำลังสุกได้ที่เลย อู้หน่วยนี้แน่นแน่น นี่ เฮาสิเอาไปเฮ็ดตำแจ่วมักเล่นเนาะ กินกับปิ้งปลา นี่ เพราะว่าตอนยังน้อยเคยไปกินข้าวป่ากับพ่อนะ แม่เพิ่นตำแจ่วมักเล่นไปกินนะแซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้เป็นมักเล่นปลอดสารเคมีปลอดสารพิษเนาะ สีงามขนาด ถ้าเฮาปล่อยให้มันสุก สุกกว่านี้หั้นนะ เฮาย้านแมลงมาเจาะเนาะ เฮาก็เลยต้องเก็บประมาณนี้ ประมาณนี้ถือว่าสุกเต็มที่แล้วนี่พี่น้อง อือหือ เต็มเลย ต้นนี้เต็มต้นเลย
สิเต็มแล้ว
เต็มคุแล้วพี่น้อง
โอ้โห
นี่ อู้ พืชผักธรรมชาติจากสวนเฮานี่ สุดยอดเลย ป้าอันนี้แห้งแดงคัก เบิ่ง อันนี้ป้าสุกเต็มที่ขนาดเลย เดี๋ยวสิเอาอันไปไว้กิน ตัวนี้ เบิ่งนี้งามแฮง นี่ Amazing จริงๆ เต็มไม้เต็มมือเลย ตัวมักหุ่งก็งามงามปานใดสิใหญ่เด้มักหุ่งปานใดสิออกหมากเนาะ มักเล่นนี่สุกแล้วเด้อ มักหุ่งยังบ่ออกหมากอยู่เอา มักเล่นตกลงไปดินี่ <laughs> ค้างเลย ปีไหนเด้สิออกดอกเนาะ เต็มเลย แมลงชอบมาเจาะเพราะว่าออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์น่าเสียดายเนาะแมลงชอบเจาะ อันนี้ก็คือสมบูรณ์เลย สมบูรณ์มาก บางหน่วยก็หล่นถิ่มได้พี่น้อง นี่ หล่นเองเสยเลย บ่ได้ บ่ได้เน่า บ่ได้แมง แต่หล่นเอง อันนี้คือเฮาสิเก็บมากินเนาะ นี่ สีส้มสวยมาก
ถ่าก่อนเด้อ บ่าวคูโบต้าเอ้ย ข่อยสิไปหาปลาสู่เจ้ากิน <laughs> แต่ว่าตอนนี้หากินข้าวหากะอิ่มเนาะ โลเทศเออเติร์ดอยู่บาทนี่ เบื่อหาฮอดป่าพี่น้อง <laughs> ก็เลยว่าให้เพิ่นท่าซะก่อนเนาะเพราะว่าเฮาหากะกินข้าวเช้าแล้วว่าสิพากันไปหาปลา หรือมันอิ่มหั้นนะพี่น้องมันอิ่มให้เฮาแน่น ก็เลยว่า ท่าให้มันย่อยก่อนเนาะเดี๋ยวสิหาปลามาสู่บ่าวคูโบต้ากินมื้อนี้
ว่าแต่บ่าวคูโบต้านี่กินข้าวมาแล้วบ่เนาะ
<laughs> หลังจากที่นั่งเซยเตยเวยมาโดดแล้วเฮาก็สิพากันมาลงหนองเลย ขาวลงอาบน้ำเลยลูก แพนด้า ถ้าเบิ่งหมาอาบน้ำเลยพี่น้อง อืม ต้องถ่ายเพิ่นบอนบ่นงบอนแล้วจังว่าลงบ่
นี่ค่ะ
ว่าเลย
ลงอาบน้ำเลย
นี่พี่น้อง เห็นบอกบอกแล้วว่าถ้าเบิ่งหมาอาบน้ำ อาบน้ำโชว์ใช่ไหมลูกโอ้ทำงานเก่งมาก ทำงานเก่งแท้ลูก อย่าอย่าวาดเอาหมาได้แหละ <laughs> วาดไปวาดมาว่าแพนด้าอยู่ในแห แพนด้านี่ก็ตั้งมักอาบน้ำนะพี่น้องอาบคู่มือคู่เว้นอาบเช้าอาบเที่ยงอาบแลงค่ะดิ เพิ่นอาบแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมา มาอัน อันนี้แล้วบาดนี่อันนี้อันนี้ มานอนอาบแดดแล้วบาดนี้จักหน่อย อังเปาล่ะลูกดิ๊ก อังเปาไม่มาหรอ ไม่มาอังเปาไม่มา My God หมาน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 
บ่ บ่าวคูโบต้าค่อยหาปลาได้ละเด้อ
<laughs> โอ้
ตัวเกียวเบิ่ง
อันนี้อันนี้ให้บ่าวคูโบต้าตัวนี้
เออตัวนี้สำหรับบ่าวคูโบต้าเด้อเอ้า
เออให้ครับบ่าวคูโบต้าตัวนี้ ตัวนี้แหละสาว
เจ้าตัวเกียวอ่ะดิ
สาวโตเกียวอันนี้เนาะ อันนี้ของน้องเกียวเอง
น้องเกียวอ่าเอาไป
นี่
อืม
บ่าวคูโบต้าไม่ต้องกินเยอะมาบ้านสาวน่ะ กินได้น้อย <laughs> โอ้เสือนงน้อยนะควยเหล็กกว่าซันเอา เหรอ
อันนั้นเด้ อันไทยหน้าเด้
บ่โอ้แถมมานำอันเฮาซื้ออันนะคะบ่
อืม
ใบไถอะใบไถอันหัวหมูพันหัวหมู
แม่น ซื้อปุ๋ยก็แถมเสื้อ ซื้ออีหยังก็แถมเสื้อ นี่บ่ต้องซื้อเสื้อเลย
ถามว่าหว่านแห มีเทคนิคอะไรไหม
ไม่มี
อ้าว นึกว่าจะมีเทคนิคอะไรแนะนงแนะนำ ไม่มีเลย โอ้ยหว่านแหกับบ่แตก แต่ก็ได้อยู่ได้พี่น้อง ได้กินน้ำพุนี่ล่ะ <laughs> น้องโตเกียวหวานแห้งกว่านี้อีก <laughs> มานมานมานเด้อ เจ้าหน่อยบ่าวคูโบต้าได้กินปลาน้อยอะไรได้นี่ ว่าหาก็ได้ตัวเดียวอู้ ขอให้ได้อีกนะ เพราะว่าเอาแหกหมานแล้วเด้แหกหมานได้ปลาตัวหนึ่งล่ะ หาเอียงเนาะ หาเอียงเนาะ หืม ดุกดิกกับโซน หาหนูบ่อู้หนูบ่จักอู้ได้แล้วได้แล้วตัวใหญ่ไหม ดุกดิกตัวใหญ่ไหม ฮะ โอ้ย ได้ให้บ่าวคูโบต้าอีกแล้วตัวน้อยนี่ โอ้ยบ่าวคูโบต้ามาแต่ตัวน้อยพี่น้องเบิ่งนี่ สาวโตเกียวมาแต่ตัวใหญ่เด้อ โอ้ยเกือบบ่ได้กิน พี่น้องเลย
คูโบต้านี่
โอ้ยบ่าวคูโบต้าเลยเจ้านี่บ่มาแล้วล่ะ อันนี้หางต่อโน่ง หางหางแตนลาม ภาษาไทยเอิ้นแตนเนี่ยก็โน่ง
ไม่รู้
ที่ว่าอันตรายที่สุดแต่แตนอันนี้ค่ะ
เป็นขุม
บ่แม่นแตนลามคือว่า โอ้ยจะแม่นพร้อมเพียงเฮียงหน้ากันเนาะพี่น้องเบิ่งนี้ลงไปกินน้ำสามโตเลย หืม อะไรอะไรอะไร อุ้ยเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้วหมาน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  ตัวใหญ่ไหม อู้ใหญ่อยู่ มา ป่านนี้จะได้กินปลาใหญ่เนาะผู้บ่าวเอ้ยพี่น้อง ยังบ่มีเมียก็เอิ้นผู้บ่าวได้พี่น้องอายุก็ประมาณวัยรุ่นส่ำน้องโตเกียวนี่แหละ อู้ อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้วอู้ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ อู้ตัวใหญ่อยู่เด้อใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้นี่ค่ะมันเยกน้อยตัวตัวนี้ใหญ่
นี่
มันมัน
จุ่มน้ำไป
โอ้ยจุ่มพอแห้งแล้วพอแห้งมันหลุดมือ
หมดหรือยัง หมดแล้ว
เอ้า เอ้าหลุดแล้วบ่โน่
อ้าว
เอ้า
โอเคแล้ว
หลุดโอ้ยเมื่อกี้นี่เห็นดินดินอยู่ ป้าลมพี่น้องบึงลมใบกระบกล่นอ๋อ จนสิเป็นอันลมพี่หัวกุดเนาะน้องเบิ่งน่ะ หล่นค่ะขนาดลมแห้ง อากาศกำลังดีเนาะ ประมาณแปดเก้าโมงเช้านี้พี่น้องมันจะบ่ฮ้อนแต่ว่าพอเลยเวลาเที่ยงไปมันก็จะอากาศ เริ่มฮ้อนและบัดนี้แดดแห้งเนาะ
วาสนามีซ้ำนี้
โอ้ย วาสนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คือได้แต่ตัวน้อยเนาะ ปกติปลานิ่นเนี่ยมันใหญ่กว่านี้ได้ มีแต่มีแต่ตัวน้อย
ได้ป่าอยู่บ่ สิได้ป่าไปสู่ผู้บ่าวกินอยู่บ่มื้อนี้
ก็ว่าสละสิมานี่โอ้ยน้องน้องพี่น้อง
ป่าใหญ่บ่จักค่ะ
ว้ายโอ้ยปลาใหญ่ปลาใหญ่น้อง
งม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 อย่าอย่าอย่ารูดงมเลย
งมก่อนวะ
อืม
โอ้ยน้องน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ในมือ
ได้บ่
ตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่ง ซามันโดดคือตัวใหญ่เห็นไหม
อืม
มันไหลออกค่ะ มาดึงขึ้นดึงก่อนยังตัวเดียว
ไปแล้วบ่
ยังมันออกแล้วแหละตัวหนึ่งค่ะตัวใหญ่นะ โอ้ ดึงขึ้นเทิงบริวารนี่เลย
ดึงแล้วยัง นกขึ้นบ่ ตัวเดียว
ว้าบ่มันอันนั้นออกมันดึงค่ะนะ
อืม
ลูดได้ค่ะเนาะ
นี่เด้ผู้บ่าวได้กินเลยตัวหนึ่งนี่
โอ้ ได้กินย้อนอยู่เด้อ เออเออเออสลายมันมีแต่หลุดเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ โอ้ ปลาตัวใหญ่แท้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้องซ้ำผ่ามือเลยตัวนี้ โอ้โหแบบนี้แหละที่เราต้องการเนาะ อืม ตัวเล็กกับตัวใหญ่
อันนี้ให้ตัวเกียวเนาะ เอ้าเพื่อนเฮ็ดหยังอันนี้
ฮะ
เฮ็ดหยังอันนี้
เอ้าเพิ่นเหนียวเอาโน่
เหนียว
ป่าคือเหนียวล่ะ
จัก
เออเขาบีบดิเขาบีบหัวเพิ่นไปปะ เดี๋ยวมันสิหลุด
อันตัวเกียวเด้อ อันนี้ผู้บ่าวเด้อ
<laughs> อันนี้เบาคูโบต้าตัวน้อยนะ
อืม
<laughs> ปลาที่หามาได้กะโอ้ได้กินย้อนสาวลาวอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ มาพี่น้องบัดนี้สิมาเตรียมตัวปิ้งปลากันเลย ใส่แต่เกลือ นี่เกลือบ่แพงนี่ใส่หลายๆ หมอหยอกเด้อพี่น้องว่าพอได้หัวนี่ล่ะ มา ปลานิ่นมันค่ะนะตัวใหญ่แต่อันนี้อันนี้บ่แม่นปลานิ่นมันเด้อปลานิ่นไข่ตัวนี้ ปลานิ่นมันนะคือปลาที่เฮาไปซิกเบ็ดหั้นเนาะน้องเนาะ ใส่แล้วเกลือหายเบิดเลยใส่อีกก่อน จะหน่อยมันสิบ่นัว แต่ว่าปลานิ่นนี่
เค็มติ
นัวเด้อ เวลาเฮาปิ้งเนาะน้องเนาะ เนื้อมันจะหวานปลานิ่น
บ่าวคูโบต้าหิวข้าวแล้วบ่น้อ สาวโตเกียวยังปิ้งปลาอยู่เด้อ เฮือนบ่าวคูโบต้านี่มีมักหุ่งอยู่บ่น้อ
เฮาออกป่าแล้วบ่าวคูโบต้าออกมาหุงได้บ่เนาะ บ่าวคูโบต้าว่าค่อยเมื่อยเด้วะ เมื่อยนำเฮ็ดเวียกยังมาเมื่อยนำเจ้าอีกเพราะว่าเนาะพี่น้อง
ลูกเอ้ยนอนก็นอนแบบนี้เนาะ เป่า
มันเมื่อยได้เมื่อย
เอาหัวขึ้นมาโอเค
คือได้จะ ผิดป่า
คูโบต้าคอยหาปลาคือเจ้ากิน กินข้าวแล้วบ่
ยัง
เออพอดีค่ะกินข้าวกัน
ปลา ได้หลายแท้เนาะ
แมน อุตส่าห์ตอนเอ้ยเชื่อ
คอยใช้เกลือเลยเนาะ
พี่น้องอันนี้อันพ่อของบ่าวคูโบตาเด้ออันนี้พี่น้อง <laughs> เฮาเอิ้นเพิ่นว่าบ่าวคูโบตาได้เพิ่นเอิ้นง่ายดีเนาะ
แม่น เอาคงบ่ตาเลย
เอ้าไม่ใช่อะไรซีนแหงเขาเนาะ
อืม
กินโลดกินปิ้งปลานี่ปิ้งปลาใหม่ๆ
บ่
เออควงขึ้นมาเดี๋ยวนี้ได้
คือมาถาม
แม่เอาลงมือโลด
กิน
จะได้ว่ายานใส่เสน่ห์เนาะพี่น้อง
อืม
อ้าวเจ้าของเฮือนบ่กล้ากินเฮาก็บ่กินได้เฮา
จำชัดชะเนเพราะว่า
แม่น
ใส่ก็ใส่แหละใส่ก็อยู่น้ำมันนี่แหละ ใส่ก็ดุดหน้าแถวนี้แหละ
ดุดกูมือ
ดูตอนลองซะเอาไปเอามา
เฮ็ดในหน้าได้น้องชะ
ปล่อยปลาดินเฉยเลยล่ะ
เมื่อวานนี่สวยก็นี่ได้กินข้าวค่ะ
แม่นะจนบ่ายโมงเท่าไหร่บ่ายโมงครึ่ง มีเจลสองอันนั่นเนาะ
นี่เขาก็ นี่
อืมแจ่วมักเล่นอันนี้แจ่วปลาแดก
เจอสองระบบ
แจ่วหวาน
ผมได้กินข้าวเด้อ
มาเด้อกินน้ำกันนะ ห้าเก้าเก้าเห็นไหม
ลูกที่ข้าว มาเด้อพี่น้องที่ไทยที่ลาวที่ต่างประเทศมากินข้าวง่ายนะไม่ว่า ลูกมาดูดหน้าเลยพร้อมกินข้าวง่ายคู่มือคู่มือแล้วว่าได้กินพร้อมลูกชุบหวานเลย
ปิ้งปลาสดสด
อืม
ลูกชุบก็ออกมาถ่ายคลิปมือนี่
มื้อนี้สาวสุกบ่อยู่เด้อพี่น้อง ไปธุระไปเวียก
ได้คลิปเพิ่นเลยเพื่อไปถ่ายคลิปก่อนนะ
ไปเยอะกันเนาะ
แม่ว่าขาดวิทยุบ่ได้พี่น้อง ไปใส่ก็เอาไปนำ
ไม่ว่าไม่เล่นโทรศัพท์บ่
บ่
เล่นบ่เป็นนำ
มีแต่เบิ่งคลิปแต่ละมื้อเบิ่งคลิป
อืม
เอฟ ซี ตัวเอง <chuckles>
อืม <chuckles>